ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย สัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งว่า คนเรานั้น ถ้าไร้วาสนาต่อกัน ต่อให้เดินเจอกันทุกวัน ก็เดินสวนกันอยู่ดี ถ้ามีวาสนาต่อกัน ต่อให้โลกกว้างสักเพียงใด ก็เดินมารู้จักกันอยู่ดี ท่านเคยสังเกตไหม ไม่มีวาสนาต่อกันเลย คงไม่เคยมีบุญทำด้วยกันเลย อยู่ใกล้บ้านเรือนเคียง เดินสวนกันทุกวัน เพียงแค่เห็นหน้า ไม่เคยทักทายเลย บ้านก็ไม่ไกลกัน แสดงว่าไม่มีวาสนาต่อกัน ไร้วาสนาต่อกัน แต่กับคนบางคน อยู่ไกลแสนไกล ต่างทวีป ต่างประเทศ ยังมาเจอกันได้ บางคนเป็นบุพเพสันนิวาสด้วยซ้ำ อยู่เมืองไทย อยู่อุดรธานี ไปมีครอบครัวอยู่โน่น นิวเจอร์ซีย์บ้าง แคลิฟอร์เนียบ้าง อยู่ไกลเหลือเกิน ถามว่าเกิดจากอะไร เคยสร้างบุญร่วมกัน อัธยาศัยคล้ายกัน ช่วยเหลือกัน และมีบุญต่อกัน น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุการ กับครอบครัวศรีวรรณวัฒน์ โดยการนำของ คุณแม่อังคณาศรีวรรณวัฒน์ คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ มีศรัทธาอย่างสม่ำเสมอ นำน้ำดื่มทิปโก้ น้ำแร่อย่างดีเลยนะ ถวาย พระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณร ภายในวัดไตรมิตรวิทยารามเสมอ ได้อาหารแล้ว รับภัตตาหารแล้ว ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ดี ก็มีน้ำดื่ม1 ขวด วันนี้มีเย็นตาโฟ มีขนมปังเย็น ซึ่งเจ้าภาพ บรรจงตกแต่ง อาหารก็เปลี่ยนไปเรื่อย เพื่อไม่ให้เกิดความ ซ้ำ ก็เลยเปลี่ยนทุกวันทุกวัน ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากความไม่ซ้ำ อาหารก็มีรสชาติ อย่างสม่ำเสมอ วันนี้มีขนมปังเย็น มีน้ำดื่มทิปโก้ ของคุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณแม่อังคณาศรีวรรณวัฒน์คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิทยาคุณชัยวัฒน์คุณแม่ ล้วนแต่เป็นกัลยาณมิตร หมายถึงว่า แม่ลูกทั้งหมดเนี่ยเขาเกิดมามีบุญร่วมกัน รักเคารพเทิดทูนไม่ทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์ใจเลย แม่คือพระอรหันต์ของลูกจริงๆแม่ก็วางตัวดีดี ให้ลูกเจริญรุ่งเรืองลูกก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เป็นบุญอันประเสริฐ ที่ครอบครัวนี้ ได้ เป็นเทพบุตร เทพธิดา ตั้งแต่อยู่ในมนุษยโลก เงินทองไหลมานะชาลีติ พุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือ พุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือณทุกโขนอิโนทัฏฐะ ยิ่งขายยิ่งได้เพลินเพลิน ขอให้ครอบครัวศรีวรรณวัฒน์ สุขกายสบายใจ เข้าถึงธรรมในชาตินี้นะ